อากาศเย็นนะคะวันนี้ Hast du schon?
Ja.
Und wie viel?
Was?
Wie viel die Schneck?
Zwei Schnecken.
Ah.
Der Hase buddelt dort schon wieder.
Aha.
Hab ich jetzt schon zweimal vom Buddeln abgehalten.
ทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าหอยทากไร้บ้านมันเข้าไปอยู่ในนี้นะคะ ก็เลยบอกให้พอล้างทำความสะอาดหน่อย อ๋อ อย่าขุดดินหนีอีกนะ นี่ค่ะรอยขุดดินนะคะ เห็นไหมคะ ขุดดินจะหนีนะคะ แล้วก็อันนู้นด้วย ลินก็เลยเอามาไว้ในกรงธรรมดา เดี๋ยวเราเดินไปเอาสลัดให้กระต่ายดีกว่า ก็ลินจะ นี่พาดูสวนนี่ดอกมะเขือลิน ออกดอกแล้ว1ดอกนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ลินก็ผักสลัด เอาไปให้กินจนจะหมดแล้วนะคะ จนจะหมดแปลงแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะ ฟักทองก็ใบไม่รู้จะใหญ่ไปไหน อันนี้ก็สลัดนะคะเนี่ย อันนี้ก็สลัดเนาะ เนี่ยลินสลัดจากที่แบบว่าใหญ่มากๆก็เอาไปให้กินทุกวันจนจะหมดแล้วนะคะเนี่ย เหลือแค่นี้แหละ โอเค นี่นะคะลินก็มีแครอท นี่ เห็นไหม อุ้ย อุ้ย แครอท นี่นะคะ แครอทสวนเรา เป็นลูกแบบนี้ เห็นไหมคะ เป็นลูกเหมือนเรดิชเนาะ แล้วก็เอาผักสลัดมาให้ด้วย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งกระโดด อย่าพึ่งกระโดด อยากรู้แล้ว ชุบ
Wenn der Hase wegrennt, dann ist es mein Problem.
ยาว ยักเกอร์ ยักเกอร์ กินเยอะๆนะ กินเยอะๆนะ ฮาชี สวัสดีค่ะ พบกับ Lin in Germany อีกแล้วนะคะ เช้านี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ทีโอไปโรงเรียนเนาะเมื่อเช้านี้ ก็พอก็ไปส่งทีโอที่โรงเรียนแล้วนะคะ เพราะว่าพอเนี่ยเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี้เนาะแล้วก็พี่สาวกลับไปเมื่อวานนะคะ ตอนบ่าย 3แล้วก็พอเนี่ยขับรถกลับมาถึงบ้านประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะทีโอเนี่ยก็หลับไปก่อนป๊าป๊าจะกลับมาถึงบ้านเนาะก็เลยเพิ่งเจอป๊าป๊าเมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาเจอป๊าป๊าเขาก็อารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ ดีใจแล้วก็ป๊าป๊าก็ไปส่งที่โรงเรียนเนาะลินก็เลยนะคะทำอาหารเช้ารอพอกลับมาจากส่งทีโอไปโรงเรียนนะคะ ก็วันนี้นะคะปู่กับย่าของทีโอนะคะ ก็กลับมาจากอัวเล้าพอดีเลยนะคะ แล้วก็อยากจะเจอหลานกับพวกเรานะคะ เขาก็เลยชวนเรานะคะ จะไปทานอาหารมื้อเย็นกันนะคะ ที่ร้านอาหาร ลินก็เลย ว่าจะเอาของขวัญวันเกิดไปให้แม่เนาะเพราะว่าแม่เนี่ยเกิดตั้งแต่เมื่อวันเสาร์แล้วเนาะแต่ว่าเขาก็ไปเที่ยวกันเนาะยังไม่กลับมาเพิ่งจะกลับมาเมื่อวานเหมือนกันนะคะ ก็เลยวันนี้ว่าจะเอาของขวัญวันเกิดนะคะ ไปให้แม่ของพอนะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวก่อนไปรับทีโอเนี่ยเดี๋ยวลินจะไปตัดดอกทานตะวันให้นะคะ เพราะแม่เนี่ยเขาชอบดอกทานตะวันมากๆเลยนะคะ ลินก็จะตัดไปให้เกือบทุกปีเลยนะคะ ถ้าอยู่ที่เยอรมันเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนไปรับทีโอนะคะ ก็จะไปตัดดอกทานตะวันให้แม่ค่ะ แล้วก็อาจจะตัดดอก คาร์เนชั่นเนาะข้างๆข้างๆด้วยเนาะเพราะว่าคาร์เนชั่นเนี่ยลินตัดมาไว้ที่ร้านเนาะแต่ครั้งเนี้ยเดี๋ยวลินอาจจะเอาตัดไปให้เพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยคลอดลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเขาเลย ก็เลยกะว่าเออพอกลับมาแล้วค่อยไปเยี่ยมพร้อมกัน เพราะว่าลินก็ไม่อยากไปคนเดียวเนาะเพราะว่าก็เพื่อนพออะไรเงี้ย ตอนนี้นะคะพอเขาก็ไปยื่นเอกสารนะคะ เพื่อที่จะ Anmeldung นะคะ ก็คือลงทะเบียนรถที่เราเพิ่งไปซื้อมาเนาะรถ Wohnmobil นะคะ รถบ้านนะคะเพิ่งไปซื้อมาก็จะไปลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะไปเพิ่มความเร็วค่ะ เพราะว่าถ้าเราขับปกติเนี่ยมันจะขับได้แค่ 80 นะคะ ไม่เกิน 80 แต่ว่าถ้าเราไปลงทะเบียนแล้วก็เปลี่ยนยางอะไรเงี้ยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะขับความเร็ว 100 ได้นะคะ ก็จะได้สติกเกอร์ที่สามารถที่จะขับ 100 ได้ ลินก็ขับได้ด้วยนะคะ ก็พอก็จะไปลงทะเบียนเนาะลินก็เลยรอพออยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวพอก็จะซื้ออาหารกลางวันมาให้ทานด้วย แล้วก็รอไปรับทีโอเนาะแต่ก่อนจะไปรับทีโอเนี่ยเดี๋ยวลินก็จะไปตัดดอกไม้นะคะ ก็แล้วก็ไปรับทีโอพอไปรับทีโอเสร็จก็จะไปเยี่ยม เพื่อนนะคะที่เพิ่งคลอดลูกเนาะเนี่ยบ้านห่างกันประมาณ 5 หลังนะคะ อยู่ซอยเดียวกันเนาะ ก็คลอดลูกคนที่ 3 แล้วนะคะ ได้ลูกชายนะคะ ก็เราจะไปแสดงความยินดีนะคะ ลินก็ซื้อของขวัญเตรียมไว้ให้แล้วเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะพาทีโอนะคะ ไปทานมื้อเย็นเนาะไปหาคุณปู่คุณย่ากันค่ะ แล้วเราก็จะเอาของขวัญกับดอกไม้ไปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ เราจะมีความสุขชื่นมื่นกันแค่ไหนนะคะ ไปเลยค่ะ Denkst du? Ich hab schon mal, war hier schon.
นี่นะคะ Sonnenblumen นะคะ ตัดไปให้หม่าม้าเนาะ เลือกดอกสวยๆ สวยไหมคะ ตุ่มหมดเลยนะ อันนี้ก็สวยนะ ว้าว ที่เดิมเลยนะคะ ที่วันนั้นที่ลินพามาเนาะ อันนี้ ดอกทานตะวันมันเริ่มสวยแล้ว อ๋อ เดี๋ยวลินจะตัดสักกี่ดอกดี เข้าไปดูข้างในหน่อยเนาะ นี่ก็สวยเนาะ พอไม่ยอมมาช่วยถือกล้องเลย โอเค นี่ค่ะลิน ตัดมา7ดอกนะคะ ลินว่า7ดอกกำลังดีเนาะ เดี๋ยวไปขึ้นรถเลย ดาวใช่
Ja, zum Beispiel. Es sind noch ein paar mehr, aber nicht viele.
สวยเนาะ บานขึ้นเยอะเลย Ja. Gibt auch so viele verschiedene Farben. Ist auch hier schön, ja? Ist orange, ja. อันนี้ก็สวย Ich nehme auch das orange, ist auch schön. Und hier auch schön, Schatz.
Oder dort so eine Mischung,
Wir nach hoch.
aber die ist schon fast verwelkt.
Ah.
Hier auch.
Ja.
Ist schon fast verwelkt, aber sie vermischt.
อุ้ยสวยเนาะสีดอกเยอะ สวย เนาะ
Hier auch so richtig kräftig rot.
Hier ist auch schön, oder Schatz?
Ja, hier. Die hier oben, die kommen noch.
Kannst du.
Hier unten ist schon ein bisschen verwelkt.
Ich mag die. Wenn wir die Orange nehmen, dann wir Richtung Orange sieht auch schön, oder?
Ja, mach doch.
Orange, Orange und dann nochmal gelb bisschen, ja? Hier ist sowas orange und dann noch die gelbe. Hier, guck mal, das ist auch schön, oder?
Hier, hier.
Ja. Ja, das ist wirklich schön, Schatz.
Hier ist noch orange, aber
Ja, aber ich denke, ich nehme auch sowas orange hier.
oder hier, hier.
Ja, das ist auch schön hier. Ja? Richtig schön.
Und auch weich oder was denkst du oder nur ich denke weich geht auch, aber das ist auch so schön drei Farben. Ich nehme nur drei, diese drei Farbe, aber noch neben einer, was denkst du?
Na, weiß ist ja keine Farbe. Weiß geht.
Guck mal, das hier ist auch schön.
Ja, mach doch.
Oder? Guck mal, aber die unter ist nicht mehr so schön, oder? Was denkst du, oder geht?
Ja, weiß nicht, was.
Geht noch, oder?
Da ist noch schöne Rose.
Nee, ich wollte Richtung Orange und Gelb.
Ja.
Pink ist passt nicht. Ich denke, diese
Da vorne ist auch noch.
passt noch.
Ja, okay. Dann mach doch. Hier ist so eine Mischung, ne? Hast du gesehen? Rot-Gelb gemischt.
Ja, habe ich gesehen. Oh, das ist auch schön, Schatz. Das ich nehme das. Wow. Das ist auch schön. Meinst du diese, ne?
Ja.
Kannst du mal ein bisschen halten, bitte?
So gemischt.
Hm. Oh.
Reicht, oder?
Ja, ich denke, reicht schon. Ja. สวยเนาะ
Was?
Kann mir 5 Euro geben.
7, 77, da haben wir es ganz genau.
อืม นะคะ ทั้งหมด 7 ยูโร 70 นะคะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะเอาดอกไม้ เดี๋ยวตอนเย็นเนาะก็จะเอาดอกไม้ไปให้แม่เนาะก็เอามาใส่แจกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเหี่ยวเร็วมากเลยค่ะ ดูสิ แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเราไปเตรียมของขวัญให้ซาร่ากันค่ะลินก็ อันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยเอาออกไปเนาะ ไปรับที่โอมาแล้วนะคะ ตอนนี้เล่นอยู่กับป๊าข้างนอกนะคะ ไปดูกระต่ายกัน ดอกไม้สวยเนาะ เดินจากบ้านไปเลยนะคะ เอาไปให้ซาร่ากันเนาะ รับที่โอ แล้ว
Das ist das Auto.
ของขวัญก็เตรียม เรียบร้อยแล้ว
Mit dem man in Island ist.
ดอกไม้สวยมากเลยดูสิ ชอบ ซาร่าต้องชอบ
Ja,
แน่ๆเลย
das ist ein Auto in Island. Das ist ganz schön laut. Aber
Meine Kopf.
Da guckt er mich an. Der atmet, Theo. Guck mal. Ja. Der macht das. Er atmet. Vorsichtig, Theo.
เทียวเทียวไม่ได้ไม่แรง
Vorsichtig, ne? Ganz lieb und sacht. Mhm. Der kleine Hector. Der ist ganz frisch. Das geht nicht. Ich kann dich hochnehmen.
ทีโอทีโอไม่ได้ ลูก
Aber du kannst nicht den Hector hoch.
Guck mal, die Restaurant
Und gefällt's euch hier?
Schau mal hier.
Wart ihr schon mal hier?
Hier.
Nee, noch nie.
Nein, na, da wird's ja Zeit.
Hier auch das erste Mal.
Wir dachten mal was Neues.
Ja.
<laughs>
Das sind,
Ich wusste, dass hier irgendwie so ein Restaurant ist, aber ich war noch nie hier.
ja. Hm?
War das nicht vorher ein Grieche sogar?
Sind Huhn. War auch mal, ja, ungarisch auch.
Ich war auch mal ein ungarisches Restaurant.
Ungar, Grieche war es auch.
Musste mal rundherum laufen,
Hm?
Ja.
die ganzen Sachen anschauen. Also ich
Hm. Matroschka ist es. Das ist nicht, nein, wir müssen aufmachen.
erst aufmachen.
Erst um die Puppe aufmachen, schau. Ist aber schwer. Das ist eine Matroschka-Puppe. So.
โอ้ โอ้
Na? Hm. Ja. So viele Puppen sind dann drin hier. Hm?
ว้าว
Hm? Die sind drin alle. Ja. Und zugemacht haben wir es. So, das sind hier Frauen, die sitzen am Tisch und essen Obst und trinken Tee. Hm? So, jetzt kommt die nächste. Aufmachen. Nee, anders, Theo, andersrum. So, hinein, ja.
Jetzt musst du gucken.
Hab ich schon mal gesehen.
<laughs>
Verstanden?
Ich habe das schon.
มาซิมาแล้วนะคะ
Und Hunger drauf.
Mm.
Ja. Hm.
ของเที่ยว
Finger? Ach, das war nicht was. Hier, ist das nur meine? Die Gurke oder das dem Theo?
Na da.
Willst du die essen? Gurke? Nein? Okay.
Oh, das ist Schutz.
Hm?
Willst du es haben? Hm?
Papa,
Oh, ja, einen guten Appetit.
Ja. เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ แล้วก็ทริปหน้านะคะของพวกเราจะเป็นทริปที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็ห้ามพลาดเชียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกลินก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย